จังหวัดปัตตานีเป็นจังหวัดนำร่องพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา ตามพระราชบัญญัติพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา พ.ศ. 2562 เพื่อร่วมปฏิรูปการศึกษา โดยการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย และบุคลากรทางการศึกษาของจังหวัดปัตตานี ภายใต้แนวคิดเพื่อพัฒนาความร่วมมือ ปรับเปลี่ยนโครงสร้างการทำงาน และสร้างการเปลี่ยนแปลงระบบระเบียบ และแนวปฏิบัติเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยมีจุดหมายที่สำคัญในการยกระดับคุณภาพเด็กจังหวัดปัตตานี สู่การเป็น Smart People จังหวัดปัตตานี การปฏิรูปครั้งนี้จึงเป็นกลไกการพัฒนาระดับพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมพัฒนา ซึ่งมีโรงเรียนที่เข้าร่วมเป็นสถานศึกษานำร่อง รวม 32 แห่ง ดังนี้ สถานศึกษาสังกัดสพท.จำนวน 19 แห่ง สังกัดสช.จำนวน 11 แห่ง และสังกัดอปท.จำนวน 2 แห่ง จังหวัดปัตตานีได้ขับเคลื่อนงานเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ 1. คิดค้นและพัฒนานวัตกรรมการศึกษาและการเรียนรู้เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของผู้เรียน รวมทั้งเพื่อดำเนินการให้มีการขยายผลไปใช้ในสถานศึกษาขั้นพื้นฐานอื่น 2. ลดความเหลื่อมล้ำในการศึกษา 3. กระจายอำนาจและให้อิสระแก่หน่วยงานทางการศึกษา และสถานศึกษานำร่องในพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา และ 4. สร้างและพัฒนากลไกในการจัดการศึกษาร่วมกัน ผ่านกลไกของคณะกรรมการขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดปัตตานี โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานคณะกรรมการ ศึกษาธิการจังหวัดปัตตานีเป็นกรรมการและเลขานุการ และมีคณะอนุกรรมการจำนวน 4 ด้านดังนี้ ด้านนโยบายยุทธศาสตร์ ติดตามและประเมินผล ด้านส่งเสริมการบริหารวิชาการ วิจัยและประเมินผล ด้านกฎหมายและส่งเสริมการบริหารงานบุคคล และด้านการสื่อสารและการมีส่วนร่วมการจัดการศึกษาในพื้นที่ ตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมา ได้มีการขับเคลื่อนงานเพื่อให้บรรลุตามพระราชบัญญัติพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา พ.ศ. 2562 ตามวิสัยทัศน์ที่กำหนดคือ นวัตกรรมการศึกษาพัฒนาคุณภาพ สู่พลเมืองอัจฉริยะปัตตานีอย่างยั่งยืน สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดปัตตานี โดยกลุ่มลูกเสือยุวกาชาดและกิจการนักเรียน ได้จัดกิจกรรมพิธีปฏิญาณตน และเดินสวนสนามของยุวกาชาดและกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ภายใต้โครงการ ส่งเสริมการจัดงานวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทย ประจำปี 2566 101 ปียุวกาชาดไทย ในวันศุกร์ที่ 27 มกราคม พ.ศ.
2566 ณ สนามสวนเจ้าทะเล ตำบลรูสมิแล อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี โดยมีวัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้เจ้าหน้าที่ ผู้บังคับบัญชายุวกาชาดและสมาชิกยุวกาชาดตระหนักถึงความสำคัญของกิจกรรมยุวกาชาด 2. เพื่อส่งเสริมให้มีการจัดกิจกรรมยุวกาชาดในสถานศึกษามากขึ้น และ 3. เพื่อให้สถานศึกษามีส่วนร่วมในกิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทยอย่างทั่วถึง กิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานทางการศึกษา สถานศึกษา องค์กรภาครัฐ และเอกชนเป็นอย่างดี ทั้งนี้ได้รับเกียรติจากนางพัชรีสนธิเมือง รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดปัตตานี เป็นประธานในพิธีเปิด และกล่าวรายงานโดย นายพันเทพสุวรรณขันธ์ นายกยุวกาชาดศึกษาธิการจังหวัดปัตตานี